เมื่อเอาเขามาเลี้ยง ก็ต้องหาหญ้าให้กินครับ กินเยอะ แต่ว่าดีหน่อยไม่เลือกกิน หน้านาก็ต้องตัดหญ้าให้กินครับ ไม่มีที่เลี้ยง ไม่มีที่พาไปกิน ตัดหญ้าให้วันละ 4 เข่ง ตอนเช้า 2 ตอนเย็น 2 ก็ดีหน่อยครับ ช่วงนี้ก็หญ้าเยอะอยู่ ตามคะนา ตามสวนมะพร้าว ข้างหลังก็เป็นข้าว ไม่มีที่เลี้ยงครับ ก็มีพื้นที่อยู่หน่อยนึงครับ ที่ไม่ได้ทำข้าว เอาไว้ให้กิน กินเยอะนะครับ แต่ว่าดีที่ไม่เลือกกินเหมือนวัว วัวนั้นเลือกกิน ถ้าหญ้าแช่น้ำหน่อยก็ไม่กิน อันนี้กินหมด ถ้าแช่น้ำไม่แช่น้ำไม่รู้ละ กินอย่างเดียว ก็กำลังตั้งท้องอ่อนๆ อยู่ครับ ตอนนี้ประมาณสัก 2-3 เดือน 4 เดือนนี่แหละ แต่ก่อนกินเยอะครับ ช่วงที่ยังไม่ได้ตั้งท้องนี่ 4 เข่งไม่อิ่ม ตอนเช้านี่ 2 เข่งไม่อิ่มครับ แต่ว่าช่วงนี้ตั้งท้องอ่อนๆ ก็กินไม่เยอะ 2 เข่งนี่กินไม่หมด มีตัวหนึ่ง แต่อยู่ในคอกนั้น 12 ครับ ก็เป็น 13 อยู่ในคอกก็ตัดหญ้าให้ทุกวันทุกวัน วันละรถ วันหนึ่งก็ 20 เข่งนะครับ 20 ถึง 25 เข่ง ถึงจะพอ ต้องตัดทุกวัน ตัวนี้ก็ตัดให้ทุกวัน กินเยอะพอสมควร แต่ว่าดีหน่อยไม่เลือกกินเท่าไหร่ เอามาเลี้ยงก็ต้องหาหญ้าให้กิน ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรลง จะพามาดูควายกินหญ้า อร่อยไหม หญ้านี้ตัดตามในป่ามะพร้าวเนี่ย ป่ามะพร้าวนี่ก็ ปนต้นอะไรนิดหน่อย ต้นที่ไม่กินเขาก็จะเลือกกินครับ เขาก็จะกินแต่หญ้าที่เขากิน หญ้าปลูกไว้ก็น้ำท่วม ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ตกทุกวัน ตัดไม่ได้ อย่าเหยียบทีละ ถอยออกไป เหยียบเฮ็ดหยังเบิ่ง กินดีๆ กินดีๆ อย่าเหยียบ นั่น เหยียบเฮ็ดหยัง เหยียบเฮ็ดหยัง ถอยแม่ ถอยแม่ หญ้าข้างหลัง ข้างหน้าเนี่ย ไม่ใช่ข้างหลัง ข้างหน้า ยาวนะครับ แต่ไม่กินครับ ไม่ค่อยกิน เพราะน้ำมันแช่ เราก็เป็นน้ำขี้วัวจากคอกครับ ไหลลงมา ไม่กิน แน่ ไปแล้ว ชอบหากินเองบ่ แต่สุดท้ายก็กลับมากินเหมือนเดิมแหละ